กินเที่ยวทั่วไทยกับ Dr. Nuy วันนี้จะพาไปตลาดไอยราอำเภอคลองหลวงค่ะ ใครไม่รู้จะไปร้านไหนให้มาร้านนี้
พร้อมรอสุก ทุเรียนมาแล้วจ้า ร้านเจ๊กุ้งสุธิดา มาชิมก่อนเลยว่าอร่อยไหม
อีอีแล้วถ่ายแล้วอ่า
ยิบยิบยิบ ดูแต่ละคน
อืมทีละคนทีละคน
เนาะ
นี่ฮะ
น่ากินเนาะ
นั่งอืมแบบอืม
ไม่ดีกินได้ดีมากเนื้อดีมาก
อืมนี่เป็นไงครับ เป็นไงฮะ
ทางร้านปอกโชว์ให้เห็นไปเลยค่ะ เรื่องแบบไหนชอบเนื้อแบบไหนกรอบนอกนุ่มในจิ้มเลือก
เออ อืมใหญ่อยู่เนาะ
ทุเรียนล็อตแรก ๆ ถือว่ามีความเข้มข้นเนื้อดีมากๆเลยค่ะ ติดใจครั้งหน้าจะมาอีก ครั้งนี้ขอฟินกันที่ร้านก่อน
อร่อยมาก
อืม
มาเลยค่ะร้านเจ๊กุ้งสุธิดา
อืม
ตลาดไอยราเยี่ยม
พิกัดร้านปักหมุดตลาดไอยราตรงเข้ามาเรื่อยๆซอยกลาง
อืม อุ้ย
ร้านอยู่ซ้ายมือ